โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นค่ายของ ไฟโฟร์ วี สอง นะครับ เป็นครบรอบ หนึ่ง ปีของสคริปต์เขานะครับผม โอเค สคริปต์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ก็รอสคริปต์มันโหลดสักครู่นะครับผม ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับตั้งแต่สคริปต์ที่มันโหลดขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็เปิดออโต้ฟาร์มไปได้เลยนะครับ ก็ความเร็วการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ก็ให้มาปรับตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปฟาร์มแบบม็อบออร่าต่อนะครับผม โอเค ซึ่งความเป็นการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะไปฟาร์ม bone นะครับ แต่ก่อนจะไปฟาร์ม bone นะครับ สักครู่นะผมหาฟาร์ม bone ก่อน แต่ก่อนจะไปฟาร์ม bone ให้มา setting แล้วก็เปิด bypass ที พี ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราวาร์ปไปเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะ และนี่ก็คือความเร็วในการฟาร์ม bone ของสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปแล้วก็ลิงก์ตัวรันก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครหาคีย์ไม่เป็นก็สามารถเข้า Discord หาคีย์ได้นะครับ ใช้บอทหาคีย์แทนได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย